สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปราณิชา วันนี้นะคะแม่หมอมาอัดคลิปแรกนะคะเพื่อนๆเนาะคลิปแรก สำหรับการเริ่มต้นที่ดีวันนี้วันพระนะคะเพื่อนๆเนาะเริ่มต้นแห่งปีพ.ศ. 2565 นะคะ เมื่อวานนะคะแม่หมอมีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัด จุฬามณีนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะเพื่อนๆเนาะขอบุญบารมีที่แม่หมอนะคะได้ไปทำนะคะเนาะขอส่งเชื่อมถึงแก่ FC หรือเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอพลังงานบุญจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แห่งวัดจุฬามณีนะคะ เชื่อมมาถึงเพื่อนๆขอให้มีโชคลาภเงินทองเข้ามาด้วยนะคะเนอะวันนี้นะคะแม่หมออัดคลิปนี้นะขอพลังงานบุญบารมีจากองค์พระแม่อุมานะคะผู้อยู่เบื้องหน้านะคะ เชื่อมถึงเพื่อนๆนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้ทุกคนได้รับพรอันประเสริฐนะคะ โชคลาภจงบังเกิดความมั่งมีสีสุข จงบังเกิดแก่เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ วันนี้แม่หมอทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินความรักนะคะ ผ่านจากพลังงานหน้าไพ่เพียง3ใบในแต่ละกองการ์ดนะคะเพื่อนๆเนาะ คลิปสั้นๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกหมายเลขที่ดึงดูดใจได้1หมายเลขนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เริ่มจากหมายเลขที่1นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ หมายเลขที่2หมายเลขที่3นะคะกติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกหมายเลขที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆหมายเลขที่1หมายเลขที่2และหมายเลขที่3เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่หมายเลขที่1เป็น กองการ์ดกองแรกนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขที่1นะคะในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังจะสำเร็จไหมนะคะแม่หมอนะคะ ได้เลือกไพ่ไว้หมดแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะจะอ่านหน้าไพ่ตามพลังงานนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขที่1นะคะจิตของคุณเชื่อมถึง จากพลังงานหน้าไพ่ทั้ง3ใบนี้นะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังจะสำเร็จไหมนะคะเนาะ ใบแรก คุณได้ Seven of Wands นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย Ten of Swords ไพ่ดาบเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะนะวันนี้แม่หมอทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะผ่านพลังงานหน้าไพ่เพียง3หมายเลขเท่านั้นนะคะนะ ขออภัยนะคะเพียง3ใบเท่านั้นนะคะในหัวข้อคลิปนี้ เขาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะดวงชะตาชีวิตของคุณนี้นะมันเหมือนคนที่ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคเยอะ อยู่ในช่วงที่ต้องต่อสู้และฟาดฟันเขาเรียกว่าเหนื่อยหนักไขว้มานานนะคะแต่ในช่วงปี หน้าฟ้าใหม่ก็คือปีนี้นะคะ65นี้นะเกณฑ์ดวงชะตาของคุณที่เคยทุกข์เคยเจ็บปวดเคยรับภาระหนักๆหรืออยู่ในช่วงที่งานหนักมากๆนะคะบางท่านนะครับถ้าถามเรื่องสุขภาพบางท่านอาจจะต้องผ่านการเลือกตัวอย่างออกเขาเรียกว่าการผ่าตัดก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สถานการณ์นี้นะถ้าเป็นในเรื่องงานเขาเรียกว่างานหนักนะสาหัสนะงานหนักงานเยอะนะคะหรือบางท่านต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่างนะ ช่างรับเหมา ช่างก่อสร้างหรือช่างเครื่องมือหนักๆนะเช่นเกี่ยวข้องกับรถเครนรถยกนี้ได้หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครูบาอาจารย์ที่ต้องสอนเยอะสอนหนักก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นนักเรียนก็อยู่ในช่วงที่ ต้องศึกษาหาความรู้เยอะบางท่านมีงานกลับไปทำที่บ้านเยอะประมาณนี้นะคะเนาะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ย จะอยู่ในช่วงที่ถ้าที่ผ่านมาอยู่ในช่วงที่มันแค่พอใช้จ่ายนะคะช่วงปี 65 การเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับมีไพ่3เหรียญเกิดขึ้น การเงินที่เหมือนหมุนแค่พอใช้พอจ่ายนะคะเขาเรียกว่าจับมือซ้ายจ่ายมือขวาก็จะขยับดีขึ้นนะคะการเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะคะนะส่วนในเรื่องของ การเงินนะถ้าบางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการติดต่อสื่อสารนะงานที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าค้ำประกันนะหรืองานที่มีค่าคอมมิชชั่นนะจะเป็นการดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประเภทนี้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะหรือมีงานมีออเดอร์เข้ามามากมายนะคะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมีออเดอร์สั่งตลอดตลอดประมาณนี้นะคะเนาะแต่ถ้าในเรื่องของความรักสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขที่1นี้นะคะแม่หมอคิดว่านะคุณเจอปัญหาอุปสรรคค่อนข้างหนักนะคะคนรักของคุณนะคะสร้างความทุกข์ใจความเจ็บปวดให้แก่คุณถึง10ดาบอะเหมือนคนที่นอนจมกองเลือดนะคะเพื่อนๆเนาะลุกไม่ไหวทีเดียวลุกไม่ได้ทีเดียวนะแต่ว่าสถานการณ์นี้คุณไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ FC ของแม่หมอที่เลือกรูปภาพรูปที่1นี้นะ เขาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียเข้มแข็งอดทนสูงและฟาดฟันนะอะไรที่มันเป็นปัญหาหนักๆเดี๋ยวคุณก็ผ่านไปได้เหมือนคุณอยู่ในช่วงที่เจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้นะและความรักครั้งนี้ถ้ามันอยู่ลักษณะที่เข้าเข้าออก เดินหน้า3 ก้าวถอยหลัง2 ก้าวประมาณนี้นะไปไปมามากับอันนี้นะคะนะ ก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ให้เราทำใจนะคะอาจจะกลับมาในลักษณะที่ไปไปมามาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็พยายามเปิดใจนะคะเนาะแม่หมอขอดูพลังงานเพิ่มนะในเรื่องของความรักนี่แหละนะไพ่ของ Romantic Angel ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่1นี้นะคะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอมีงานต่อเนื่องนะคะเนาะก็มีเวลาอัดคลิปน้อยนะคะ ว้าวในเรื่องความรัก soulmate เกิดขึ้นนะคะเนาะปี 65 สิ่งที่คุณคาดหวังนะคะการงานการเงินความรักที่โดดเด่นคุณจะเจอคู่ที่เป็น soulmate นะคะเนาะหรือเรียกว่าคู่แท้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ Forgiving and learning เขาบอกว่าความรักที่จะเข้ามานะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันและต้องมีการให้อภัยกันนะคะเพื่อนๆกรณีถ้ามีปัญหามีประเด็นนะคะนะขอให้เราปล่อยวางและก็มีการให้อภัยกันนะคะเพื่อนๆว้าวใบนี้นะเดี๋ยวเขาจะมาอ่อยคุณนะคะถ้าเป็นคนรักที่ห่างหายหรือคนรักที่เดินจากกันไปนะคนรักที่ทำให้คุณต้องทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะคะเดี๋ยวจะมีการเข้าหานะคะมีการมาเฟิดมาอ่อยกันนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่1นะคะขอให้คุณสมหวังความรักในทุกสิ่งนะคะทั้งในเรื่องงานการเงินความรักนะสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะขอให้คุณผ่านไปได้ด้วยดีสมหวังทุกๆประการนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะนะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกหมายเลขที่2นะคะในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะจะสำเร็จไหมในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะเพื่อนๆเนาะผ่านจากพลังงานหน้าไพ่นะคะสิ่งที่เพื่อนๆนะคะคาดหวังนะวันนี้นะคะเนาะพลังงานหน้าไพ่ได้ถูกเลือกไว้หมดแล้วนะคะ เพียงเพื่อนๆนะคะสื่อจิตสัมผัสและเลือกพลังงานหมายเลขนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด3ใบด้วยกันนะคะนะใบแรก Ace of Cups พลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย The Moon นะคะความอึมครึมมืดมนนะตามด้วย 5 ดาบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก หมายเลขที่2นะคะในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังจะสำเร็จไหมนะคะถ้าเป็นในเรื่องของงานอันดับแรกนะคะแม่หมอคิดว่าที่ผ่านๆมานะบางท่านนะถ้าการงานของคุณนะคะนะยังมีความอึมครึมยังมีความมืดมน เขาเรียกว่าต้องต่อสู้ต้องไฟต้องฝัด ต้องฟาดฟันนะคะนะ เดี๋ยวงานของคุณเนี่ย จะได้รับนะคะ การเยียวยาไพ่ของหนึ่งถ้วย ความชุ่มชื่น ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของงานเกิดขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานค่อนข้างดีนะ หากสถานการณ์ที่ผ่านมาคุณมีประเด็นในเรื่องของงานนะคะ บางท่านไปสมัครงานไว้ยังไม่เรียกตัวเลยค่ะแม่หมอ ช่วงโควิดงานหายากมากๆนะคะ ปีนี้นะคะ 65 ปีหน้าฟ้าใหม่นี้ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนะคะเพื่อนๆเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยจากการเสี่ยงโชคนะคะนะเพื่อนๆเนาะพลังงานสีเทาๆนะคะ งานทางด้านเสี่ยงโชค โชคลาภลอยก้อนใหญ่นะคะ จะมาสู่เพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2นี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ แม่หมอคิดว่านะ ถ้าคุณที่ ความรักที่มันยังไม่ได้เปิดเผย ความรักที่คบกันแบบซ่อนเร้นปิดบังซ่อนเร้นนี่แหละนะ แล้วก็อาจจะบางคู่มีการทะเลาะมีการฟาดฟัน มีการไม่ ยอม เขาเรียกว่าทะเลาะกันแล้วไม่ง้อกันนะคะ ประมาณนี้นะ แม่หมอคิดว่าเดี๋ยวจะถูกเติมเต็มนะคะไพ่ของ1ถ้วยนะ การเชื่อมนะคะเข้าหากันนะเขาเรียกว่านะคะการเยียวยานะเขาอาจจะมาง้อเราก็ได้นะ หรือเป็นฝั่งเราที่ใจอ่อนนะคะเนอะถ้าคนรักกลับมานะคะนะมีโอกาสที่จะได้คืนดีสานสัมพันธ์กันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2แม่หมอขอขยายพลังงานเพิ่มนะคะนะว่าไพ่ Romantic Angel ต้องการแนะนำอะไรในเรื่องความรักของเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2นะคะวันนี้แม่หมอทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากติดภารกิจนะคะเนาะมีเวลาอัดคลิปน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะ Codependency เขาบอกให้เปิดใจนะสิ่งใดที่ผ่านมาปล่อยวางนะคะเพื่อนๆเนาะ Separation สำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2แม่หมอคิดว่าคุณน่าจะมีประเด็นความรักแล้วล่ะนะคุณกับคนรักอาจจะต้องหันหลังหรือตัดจบเลิกลากันนะหรือห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแต่ผลสุดท้ายคุณจะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ นะReject Factor นะคะเขาบอกว่าคนรักของคุณนะคะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของภาษาเรื่องของอายุนะคะเนาะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติต่างศาสนาเป็นคนต่างประเทศได้เป็นเพื่อนนะหรือเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตต่างประเทศได้นะคะหรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลคนละจังหวัดคนละสถานที่นะคะทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไปนะคะแต่พลังงานหน้าไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเยียวยานะคะในเรื่องของความรักเขาจะกลับมาขอให้เราปล่อยวางสิ่งที่เขาเคยทำให้เราเสียใจทุกข์ใจในอดีตที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2นี้ ขอให้คุณนะคะสมหวังในทุกสิ่งนะคะในเรื่องของความรักนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ65นี้โชคดีมีสุขนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2พบกับรูปภาพรูปที่3ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่3นี้นะคะเนาะ แม่หมอได้เลือกไพ่ไว้หมดแล้วนะคะเนาะเพียงเพื่อนๆอธิษฐานจิตนะคะสื่อมาถึงหมายเลขที่3นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขที่3นี้ในหัวข้อสิ่งที่คุณคาดหวังจะสำเร็จไหมนะคะเนาะ ใบแรก The Hierophant ว้าวความถูกต้องความยุติธรรมมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย The Tower นะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอคิดว่าจะได้รับการเยียวยานะคะเพื่อนๆ The Magician ว้าว สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือก พลังงานหมายเลข3นะสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะเพื่อนๆแม่หมอคิดว่านะคะนะ เขาบอกว่านะคะนะ สถานการณ์ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะถ้า คุณมีประเด็นนะคะที่ งานของเราเนี่ย อาจจะมีข้อพิพาทหรือมีประเด็นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะบางท่านทะเลาะกันมีการเข้าใจผิดกันนะบางท่าน คุณอาจจะออกจากงานโดยกระทันหันก็ได้นะหรือมีการเปลี่ยนใจเพราะว่างานที่เราทำเนี่ยมันไม่ตรงกับความสามารถหรือไม่ตรงกับสายงานนะคะนะ สถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่านะคะปี 65 นะคะการงานของคุณเนี่ย คุณจะเป็น The Magician นะคะไพ่ของ ผู้อย่างรู้ฉลาดในทุกสิ่งนะคะมีความลื่นไหลแล้วก็ตัวตนของคุณเนี่ยนะ จะเป็นประเภทว่านะคุณสามารถรีแลกซ์ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือจูนนะคะสามารถที่จะเข้ากับผู้คนได้ง่ายๆคนรอบข้างนะคะคุณเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณดี เป็นคน friendly นะคะสามารถเข้ากับทุกคนได้ทุกระดับนะคะนะไพ่ของ Hierophant เกิดขึ้น บางครั้งมันอาจจะช้าหน่อยนะคะเนิ่นนานหน่อยสิ่งที่คุณรอถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะถ้าบางท่านอยากจะทำงานกิจการของตัวเองคุณจะมีแนว ความคิดนะคะที่อยากจะริเริ่มโครงการของคุณเนี่ย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะผิดหวังนะคะนะแต่ว่า ปี 65 แม่หมอคิดว่า คุณจะมีไอเดียหรือคุณจะมีพลังงานที่เขาเนี่ยมาอุดหนุนคุณหรือพลังงานที่มา support คุณนะคะคุณจะมีโอกาสได้ริเริ่มโครงการใหม่ๆนะความถูกต้องความยุติธรรมซึ่งมันเนิ่นนานซึ่งมันช้ารอมานานแล้วค่ะแม่หมอนะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะไพ่ The Magician คุณเปิดได้ไพ่ใหญ่ทั้งหมด3ใบด้วยกันนะคะวันนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่3นะคะในเรื่องของงาน ถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะนะเพื่อนๆมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการ support การอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือถ้าคุณไปทำเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินจากแหล่งธนาคารนะคุณจะได้สิทธินั้นนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะแม่หมอคิดว่า สิ่งที่คุณหวังไว้นะ เขาอาจจะติดผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ก็ได้คนคนนี้นะคะคนที่เรา วาดหวังนะคะนะแล้วเขาก็เป็นคนที่นะคะทำอะไรเชื่องช้าด้วยตัดสินใจอะไรช้าเลือกมากเลือกเยอะเขาอาจจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครูบาอาจารย์นะคะงานทางด้านสอนผู้คนงานทางด้านพุทธศาสนาได้นะคะองค์กรต่างๆในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้นะคะสถานสงเคราะห์สถานพยาบาลได้หมดนะคะเพื่อนๆเนาะและคนคนนี้อาจจะทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโหราศาสตร์ หมอดูนี่ก็ได้นะคะถ้ามีงานเกี่ยวข้องกับ กิจการของตัวเองเกี่ยวกับร้านสังฆภัณฑ์นี่ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้นะเป็นครูบาอาจารย์ระดับ ที่เรียนจบสูงๆมาก็ได้นะคะเนาะทางการแพทย์ก็ได้นะการเยียวยาทางด้านจิตวิทยาก็ได้นะคะคนคนนี้ เขาค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ร้อนสักหน่อยหนึ่งเพื่อนๆนะแต่ว่าเขาก็นะคะเป็นคนที่รักความถูกต้องด้วยส่วนหนึ่งนะคะนะอาจจะเป็น คนที่เกิดได้ทั้ง4ธาตุเพื่อนๆธาตุดินน้ำลมไฟนะคะเนาะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะเนาะถ้าเขาทำผิดอะไรใน FC ของแม่หมออาจจะจับไม่ได้เลยก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะคะเนาะเป็นคน friendly นะคะอัธยาศัยดีมีเพื่อนฝูงมากมายนะคะเนาะคบได้ทุกระดับชั้นนะคะเป็นคนน่ารักใสๆนะคะเข้าได้กับทุกๆคนนะคะบางครั้งมองดูกระล่อนนะแต่ถ้าเขาเลือกใครรักจริงนะคะเพื่อนๆเนาะในเรื่องของความรักนะคะถ้ามีประเด็นมีปัญหาสำหรับคนที่เลิกลาหรือห่างหายกันไปมีโอกาสจะได้กลับมานะคะเชื่อมสานสัมพันธ์กันอีกนะคะใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอดูพลังงานเพิ่มนะคะเนาะ ไพ่จาก Romantic Angel ต้องการขยายความรักว่ายังไงนะคะถ้าในช่องความรักนะคะเนาะสิ่งที่คุณคาดฝันไว้จะเกิดขึ้นอย่างไร Attraction พลังงานมันดึงดูดกันนะคะเพื่อนๆเนาะตามด้วย Clarity ตอกย้ำจริงๆนะคะพลังงานของคุณกับเขาเนี่ยมันดึงดูดกันนะมีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์และกลับมาหากันอีกแน่นอน Romantic Feeling และการกลับมาครั้งนี้ เขาจะมาสร้างความรักที่โรแมนติกให้แก่เพื่อนๆนะคะนะที่เลือกรูปภาพรูปที่3นี้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจในเรื่องของความรักนะคะขอให้คุณสมหวังความรักทุกสิ่งนะคะเนาะปี65นี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณสมหวังในทุกด้านนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นขอบคุณคอมเมนต์น่ารักทุกๆท่านนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ